สวยงามสดใสค่ะ สวยงามสดใสยามเช้านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แม่ต้อยก็เอาความงามมาฝากนะคะ เช้าเช้า ช่อใหญ่ค่ะ สวยงามสดใสนะคะ เช้าเช้าดูอะไรคะ ดูต้นไม้ดอกไม้นะคะ สีสันไม่แน่ใจนะคะ แม่ต้อยก็เอาความงามมาฝากนะคะ เช้าเช้า ช่อใหญ่ค่ะ สวยงามสดใสนะคะ นี่ก็เป็นเข็มอีกนะคะ ดอกเข็มสีแสดค่ะ สีแสดส้มนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอา สวยงามมากนะคะ สีเหลืองสดใสมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นเข็มอีกนะคะ ดอกเข็มสีแสดค่ะ สีแสดส้มนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอา สวยๆยามเช้าค่ะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอาค่ะ ดอกเข็มสีชมพูค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ดอกเข็มสวยๆความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะคะ สดใสสวยงามค่ะ นี่ก็เป็นดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะ บานบุรีหรือยี่โถความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะคะ นี่เป็นเข็มใหญ่นะคะ ช่อดอกเขาจะเป็นพุ่มพวง ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบค่ะ ค่ะ นี่เป็นเข็มใหญ่นะคะ ช่อดอกเขาจะเป็นพุ่มพวง สวยงามยามเช้านะคะแม่ต้อยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยๆยามเช้าค่ะ นี่ก็เป็นดอกพุธนะคะ ดอกเข็มสวยๆค่ะ สวยๆยามเช้าค่ะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แม่ต้อยก็เอาความงามมาฝากนะคะ เช้าๆสวยงามสดใสยามเช้านะคะ สวยงามมากนะคะ สีเหลืองสดใสมากเลยค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอา สดใสสวยงามค่ะ นี่ก็เป็นดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะ บานบุรีหรือยี่โถไม่แน่ใจนะคะ แม่ต้อยก็เอาความงามมาฝากนะคะ เช้าๆสดใสสวยงามค่ะ นี่ก็เป็นดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะ บานบุรีหรือยี่โถความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอา สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอาค่ะ ดอกเข็มสีชมพูค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ค่ะ นี่เป็นเข็มใหญ่นะคะ ช่อดอกเขาจะเป็นพุ่มพวง เช้าเช้าดูอะไรคะ ดูต้นไม้ดอกไม้นะคะ สีสันช่อใหญ่ค่ะ สวยงามสดใสนะคะ เช้าเช้าดูอะไรคะ ดูต้นไม้ดอกไม้นะคะ สีสัน สวยงามยามเช้านะคะแม่ต้อยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยๆยามเช้าค่ะ นี่ก็เป็นดอกพุธนะคะ ดอกเข็มสวยๆความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะไม่แน่ใจนะคะ แม่ต้อยก็เอาความงามมาฝากนะคะ เช้าๆดอกเข็มสวยๆสวัสดียามเช้าค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ แม่ต้อยเอา ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบค่ะ ความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะไม่แน่ใจนะคะ แม่ต้อยก็เอาความงามมาฝากนะคะ เช้าๆสดใสสวยงามค่ะ นี่ก็เป็นดอกบานบุรีสีเหลืองนะคะ บานบุรีหรือยี่โถ เช้าเช้าดูอะไรคะ ดูต้นไม้ดอกไม้นะคะ สีสัน ความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะคะ นี่เป็นเข็มใหญ่นะคะ ช่อดอกเขาจะเป็นพุ่มพวง ความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบค่ะ ดอกเข็มสวยๆสวยงามยามเช้านะคะแม่ต้อยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยๆยามเช้าค่ะ นี่ก็เป็นดอกพุธนะคะ ความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ นี่เป็นดอกเข็มนะสวยงามสดใสค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบค่ะ ดอกเข็มสวยๆช่อใหญ่ค่ะ สวยงามสดใสนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบค่ะ ความงามมาฝากอีกแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆยามเช้านะคะ